นี่ข่อยสิทดสอบอยู่นี่
เออ
เพราะว่าอันเด็กน้อยมันไปเฮ็ดงานอยู่ระยอง
เออ
มันไปอยู่กับเฒ่าแก่ชาวสวนนี่แหละมันว่ามื้อนั้นคุยกันมันว่าผมซื้อมาอันไปเก็บเห็ดนะไปโลดมันน่ะล่ะ
อืม เออ เออ
มันเลยว่าอันเอื้อยมันนั่งที่ข่อยไปอยู่นำเฒ่าแก่ข่อยตอนนั้นข่อยไปเฮ็ดงานอยู่ระยอง ข่อยก็ไปอยู่นำเลา2 ปีบัดนี้ข่อยกลับมาทุเรียนเลาก็มันก็ดูแลยากคือของเจ้านี่แหละใหม่ๆมันว่า บัดที่นี่ข่อยกลับไปตอนนี้เลาสิเป็นหน่วยแล้ว มันว่า
อืมอืม
ให้เจ้าใส่ยูเรียออยนำเด้อมันว่าจั่งซี้เฒ่าแก่ข่อยว่าให้ใส่ยูเรียแต่เฮาใส่น้อยๆให้มันเก็บใบมันให้มันมีความใบไว้ว่าสุดเพราะว่ายูเรียเนี่ยมันสิเป็นเร่งให้ใบอ่อนนะ
โอ้ เออ
โอ้
มันว่าให้ปุ๋ยยูเรีย
ให้ใบมันแตก
เออ
ให้ใบมันแตก
ให้ใบมันแตกก่อน
ก็เลยว่า ก็คือเฮาเฮ็ดบักพริกนี่แหละเนาะเฮาก็ต้องศึกษา
อืม
แม่นเออ
สิไปพังแต่อดีตมันบ่ได้ดอกเฮาต้อง
แต่ว่า
โอ้เฮาต้องศึกษาเองนำ
คอย เออศึกษาเองนำ
หนึ่ง หนึ่งคืออากาศเฮาอากาศบ้านเฮาแล้วก็แดดมันมาจั่งใด
เออ แม่น แม่น
ดินเฮาเป็นแนวใด
แม่นแม่นนะ
เขาว่าเสียข่อยเอาภูเขาไฟข่อยว่าข่อยบ่เอาข่อยนี่ล่ะสิบ่เอาคือข่อยว่ามันต้องเป็น
เออ
เออ
ข่อยคิดว่าเอามันมียอด
<chuckles>
มันมีหากมันสิตายอยู่บ่ต้นไม้มันต้องขึ้นนำมือนั่นของข่อยซะบ่ข่อยทดสอบ
แม่น ให้มันสิ้นให้มันสิ้นกับดินเจ้าของ
มันแตกยอด นั่นเห็นบ่ข่อยร้อยใส่บ่ให้พอเด่นหู
ใส่ต้นใด
ข่อย ใส่ยูเรียพูนแตกยอด มันว่าคันมันปุลูปุลี่ออกจะเอายูเรียมาออยมันว่าข่อยบ่ให้แล้วหูข่อย
ใส่หลายบ่
บ่ข่อยก็หยิบโรยนะโรยใส่ปุ๊บต้องรดน้ำเลยได้มันบอก
เออ <chuckles> โอ
แม่น
แบบนั้นว่าเคล็ดลับของเขามันว่า
้
เขา
โรยปุ๊บหัวน้ำปั๊บ
รดน้ำมันละลายทันทีเลยมันว่า
อืมอย่าจงไว้
อย่าจงไว้
มันก็แม่นเรายูเรียมันอันนั้นมันอันนั้นมันเข้มแห้ง
แล้วใส่หน่อยๆบางๆแล้วก็รดน้ำเลยมันว่า
อืม อืม
อืม
รดน้ำเลยบัดเนี่ยข่อยมาสังเกตเบิ่ง มันแตก
อืม
บัดในช่วงมันแตกจังซี่แล้ว อาทิตย์หนึ่งเจ้าใส่อีกมันว่าใส่หน่อยๆไปคือเก่า บัดนี้ก็แม่นแท้มันว่า อย่าไปย้านมันว่าอันเฒ่าแก่ข่อยเนี่ยเรามีอันเลี้ยงไก่พันธุ์ไก่หยังเล่าแล้วไก่บ้านแล้วก็เอาขวดไก่ออกมา แล้วก็เอามาตากแดด แล้วก็ใส่แล้วก็เอาปุ๋ย ฮอง ฮองแล้วก็เอาฝุ่นกลบ
อืม
อืม
มันว่า
คือข่อยยังเอาฝุ่นขี้งัวตัวใส่
เอาฝุ่นขี้งัว
ฝุ่นขี้งัวใส่
แบบบ่แห้งเลยเด้
นี่ขี้หมูสดๆที่ข่อยเอามานี่ข่อยใส่พอเด่นห้อยข่อยขนาดนั้น
เออ แบบบ่แห้งเลย แต่ว่าข้อสำคัญเด้อแม่เด่น เฮาอย่าลืมยาเชื้อรา
อืม
ราดนำ
เชื่อป่ะ
ข่อยซื้อยาเชื้อราแบบข่อยฉีดบักพริกใบร่วงใบใหม่ข่อยไปร้านอีจิมเนาะแล้วข่อยเคย
ไป
เออ
เฮ็ดสวนบักพริกมันใบคูใบด่างแม่นบ่
อืม
อืม
ข่อยก็ไปศึกษาเขามันฉีดพริกได้มันต้องฉีดใบไม้ได้เพราะมันต้องการใบ
มันก็แม่
มันต้องรักษาใบ
อืม
ข่อยบ่ฉีดแต่ใบก็ทั้งใส่หนเหงาพุ่นแล้วข่อย
<chuckles> เออใส่เหงาไปเลย
สั่งใส่คนเนาะ ข่อยอันที่ข่อยซื้อสั่งอันนั้นไปคนละมา
นี่นี่สิไปซื้อไตรโคเดอร์มาตินี่
ก็คนละมาที่ข่อยซื้อมา
เออ
ไปคนละมา ซื้อไปซื้อ
แบบผงบ่ของแม่เด่นแบบผงบ่
แบบผง
อ๋อซองเท่าใด
จังว่าอั่นข่อยซื้อร่วมกันกับพวกอันปุ๋ยทางใบมันจักร้อยวะ400กว่าบาท
300-400นี่แม่นบ่
แต่ว่าปุ๋ยทั้งใบที่ข่อยบ่ทันบ่ได้ฉีด
ปุ๋ยทางใบบ่ได้ฉีดจักเทื่ออยู่
บ่ได้ฉีดเลย
ข่อยสีดข่อยใส่หัวหน้านู่
โอ้ยนาโนดีแล้ว
ข่อยใส่หัวหน้านู่เด้เขียวนาโน
นำลองไปมันบ่มีอันใดผิดอันใดถูกดอก
มันว่าข่อยมาศึกษาเบิ่ง
เรียนรู้เองเจ้าของ
มันเว้ากับข่อยนะคุยกันจะว่าฮอดป่าผากมูลคุยกันกับมันแล้วนะ เจ้าบ่ต้องไปถามแต่ร้านขายยา
อืม
เจ้าเบิ่งคนประสบการณ์มาก่อนหนึ่งสวนเฮาเฮาต้องดูแลต้นไม้เฮาดูแลคือกันกับเฮาดูลูกนั่นล่ะว่าต้นใดมันเดินดีบ่เดินดี
อืม แม่น แม่น
ต้นใดบ่ทดสอบบ่ทดสอบมันว่า
อืม
ข่อยเลยว่าบ้ากูบ่เชื่อไผมันว่าภูเขาไฟเจ้าลองไปเอามาใส่เบิ่งบ่เฮาบ่ใส่เฮาสิปรับสภาพให้ดินกันถล่มเฮาล่ะมันเป็นหน่วยให้ได้
<laughs> เข้าท่าเด้เนาะ นี่ เพราะว่า กันถล่มเฮาก็เป็นหน่วยหลายแล้วเด้ เป็นหน่วยหลาย นี่อยู่อันนี้นาคำ อยู่บ้านโนนขาวนี่ก็เป็นหน่วยแล้ว
หนึ่งทุเรียนน่ะเนาะ
อืม
ใหม่ๆนี่มันเว้าให้ข่อยฟังนี่ข่อยศึกษากับมันเนาะมันว่า ใหม่ๆนี่มันก็คือเด็กน้อยอนุบาล
อืม
เพราะว่าหากทุเรียนมันสิ เอากินหน้าดินนะกินหากฝอยเลี้ยงต้น
เออ
อืม
แต่หากแก้วมันมีถ้าหากฝอยมันบ่เดินมันก็บ่แตกยอดมันว่า
แม่น
เออ
มันอยู่ที่รากฝอย
บัดนี้
มันอยู่ที่ห้าฟอยได้บักทุเรียนน่ะเด้
อยู่ที่หากฝอย พอมันใหญ่ได้ปีหนึ่งปุ๊บ เจ้าเบรกไว้ก็บ่อยู่มันว่า
อืม
บัดนี้บ่มีขี้ไก่ขี้งัวควายเจ้าโรยโพด
นำลงไป
น้ำลงไปโลดต้นมันหวาน
แม่นเออ
อย่าไปย้าน
เอา
อย่าไปย้าน
มันว่าอย่าไปย้านว่ามันเป็นเสียลงเสียรา
เอา
บ่ต้องย้านมันว่าแล้วก็ข่อยสิซื้อยาแบบระเบิดดินมาแบบฟุดอันนี้มันอันนี้
นี่ล่ะ
มีอยู่ดินดี
สิไปหายาระเบิดดินนี่ล่ะ
ดินดีน่ะ
ซื้อ
ดินดีมันดินชุ่ยนะ
เออ
เออนั่นล่ะ
เออเขาว่าเทราดแล้วก็สิระดินมันสิอันนี้
มีอยู่
เออ
อีกอย่างหนึ่งบัดนี้ รากฝอยมันอยู่ทางเทิง
แม่นเพราะว่าทุเรียนมันหากินบนดิน
เออหากิน
หากิน เทิงๆบ่ได้ไปหากินอันนี้
เออ
แม่น
เออ
หากฝอยมันเลี้ยงต้นมัน
เออแค่รากแก้วแค่เป็นตัวอย่างดิน
แม่น
ข่อยสังเกตเบิ่งแล้วเขาว่าเข้าอันใดก็คือบ่เท่าผู้สัมผัสอะคนเขาต้องเบิ่ง
ซื่อๆ
แม่น
เออ
เฮามันสิอยู่ที่คนดูแล
เออ
แม่นๆๆ อ้าวพอเด่นมาแล้ว
แล้วเราตัวเลขว่าดีตาไหมลูก
นี่ หวัดดีตานึงลูก
เออ
หวัดดีตา
เพราะว่าหนึ่งคือข่อยนี่เป็นคนจังซี่เนี่ยข่อยอยากทดลองข่อยเป็นคนกล้าได้ก็เสียตายคือกูซื้อใหม่ว่ะ
แม่นนี่แหละพญานาคไปเลยว่าสัตว์ตายเป็น
กล้าได้กล้าเสีย
กล้าได้ก็เสีย
ตาย
ตายเป็นตาย
เออใส่ขี้งัวใส่ตายเลยว่าสัตว์ตายเป็นตาย
เพราะว่า บ่มีผู้ใดฮู้นี่ฮู้แน่นอนส่ำเฮาดอก
บ่ บ่
แม่น
เฮาเป็นผู้ปลูกเฮาฮู้กว่า เพราะว่าดินของเฮาเฮาฮู้
แม่น
พื้นที่ของเฮาเฮาฮู้
นี่คือดินข่อยนี่ข่อยสังเกตแล้วเพราะว่าดินข่อยมันเป็นดินเหนียวปนหินเนาะ
อืม เออ
ข่อยคิดว่าเพื่องเน่าๆนั่นข่อยเสียมาโปกให้ขี้เดือนขี้กระเดือนมันมาอยู่ให้ดินมันชุ่ยไงเพราะ
อืม
เพราะมันมีแนวปกดินมันก็สิชุ่มชื้นไงถ้ามันมีแนวปกโคตรน้ำไปมันก็ลื่นไปซื่อๆก็ยังว่าข่อยบ่เชื่อไผข่อยทดสอบเองข่อย
เออ แม่นดินก็แข็ง ทดลองตายเป็นตาย
กลายเป็นตายข่อยซื้อใหม่เขาว่า
เออ นี่
<laughs>
ถูกต้องเลย
เนี่ยตาย ตายตายคือไม่
เออ
อืม
เนี่ย
ก็แม่นเนาะเฮาบ่ทดสอบบ่ฮู้
เออ
แม่
บ่ลองบ่รู้
อืม
บ่ต้องบ่ฮู้
สิไป
ถ้าเราเชื่อแต่เขาเราก็สิไปแต่ตามแนวเขา
อืม ตามแนวเขาแล้วคนก็ตัวเฮาไปมั่วๆเบิ่งไปทั่วที่
บาง
เออ
ไป
เออบางคนก็ว่า
บางคนเพิ่นว่าให้ตัดใบมันออกสิมันเป็นด่างๆใบเป็นเชื้อราเอามีดตัดถิ่มตัดถิ่มมันก็คือเก่าเพราะมันเกิดมาแล้ว
เออ เออ
มันบ่เกี่ยวกัน
บางคนก็ว่าห้ามใส่เคมี
อืม
บางคนก็ห้ามใส่ปุ๋ยคอก
ข่อยฟังนั่นแล้วหมอนี่มันเว้าทุเรียนปลูกใหม่บ่แต่ไผมันต้องใบร่วงต้องมีใบใหม่เพราะมันต้องมาปรับสภาพกับแสงแดดบ้านเฮา
เออ มันต้องมาสู้กันกับดินกับสภาพอากาศ
แม่น บัดในเมื่อมันต้นมันแข็งแรงแล้วหากมันไปได้ดีแล้ว
เออ
เบรกไว้ก็บ่อยู่บ่มีร่วง
ของข่อยคือกันบ่ได้อันนั้นนี่เด้ปลูกอยู่ในบ้านนั่นน่ะ
นั่น ก็ข่อยว่างซั่นบ่ต้นนั่นนั่น ข่อยพ่วนดินกับปานนั่นพอเด่นให้ข่อย
<laughs>
เจิงสิว่าอยู่นั่นมันได้ติดแล้วมันหากข่อยมันใหญ่แล้วมีเจ็บพอบ่มือข่อยแล้ว
เออ
แต่ว่าคัน
มันสิอยู่บ่จะว่าเบรกได้ก็บ่อยู่
แต่ถ้าได้ปีหนึงนั่นบ่
เออ
วือวือขึ้นเลย
นี่
แต่ว่าคัน
ของข่อยกำลัง
ตอนนี้มัน 3
พรวนดิน
คือกัน
เดือนกว่าแล้วนี่
แต่คันพรวนดินโอกาสตายมันหลายอยู่
บ่ตายดอกคือข่อยนั่นข่อยโศกหญ้านะหญ้าออกไกลไกลข่อยก็บ่ได้พรวนดินดอกข่อยก็
โอ้ โศกเอา
โศกหญ้าคือหญ้า
โศกด้านเทิงเออ
คือข่อยว่าหญ้ามันอ้อมหลายนะข่อยให้ปุ๋ยไปหญ้ามันสิกินเบิดมันคนทดสอบบัด
เออ
เฮ็ดจั่งใดก็บ่อยู่ดอกเพราะว่าต้นมันใหญ่แล้วหักข่อยหักแก้วมันใหญ่ปานหัก
เออ
หญ้าหวายแล้วมันอยู่บ่จะว่าทำน้อยหญ้าหวายแล้ว
เออ <chuckles> แต่ว่าเพียงแต่ว่าเราโศกมันบ่ได้ไปกลโยงมัน
อืม นี่คือตอนนี้มันยังฝอยอยู่มันยังเป็นคือหากบักตองแหล่งอยู่
เออเอาบ่ทันได้
มันบ่ทันแข็งแรง
เออตัวแข็งแรงแล้วคือนำเลย
อืม ข่อยว่าคันผ่านหน้าแล้งไปนี่ฮอดปีใหม่เนี่ยปีนึงเบรกไว้ก็บ่อยู่หน้าหากมันบ่ได้ขึ้นฟ้าเนี่ยข่อยคิดว่า
เออมันก็แม่น
<laughs> แม่นความแล้วนี่คือเอาความรู้เจ้าของเลยเนาะ
แม่นต้องฮู้
ความรู้เจ้าของจริง
เอาทดลองเจ้าของเลย
เจ้าของ
อืมตายเป็นตายเป็นเป็นเป็นตาย
เฮ็ดเฮ็ดไปนำเบิ่งไปนำปลูกไปนำ
แม่น
ศึกษาไปนำ
อืม
เออ
เราก็เก่งเอง
แม่น
ถ้าเราไปนำแต่ก้นเขาว่านี่เราก็
มันวางซี่หมอนั่นเนาะข่อยคุยกันกับมันมันว่าเจ้าสิไปซื้อต้นละพันต้นละ500มาปลูกท่วมหัวกระสร้าง
มันก็สิไปแต่ตามก้นเขา เออ
ต้นใหญ่เฮงดูแลยากเท่านั้น
แม่น
มันบ่ปรับสภาพดินเฮามันปืบๆมันก็ขูถิ่มนะตายถิ่มโอกาสรอดนั่นยากมันว่า
เออ แม่น สู้ต้นน้อยบ่ได้
ซื้อต้นน้อยบ่ได้ต้นน้อยให้เจ้าพื้นได้จังซี่บ่มันว่า เบรกไว้ก็บ่อยู่มันว่าแค่เริ่มต้นเจ้าผ่านปีนี้ไปบ่ปีหน้า ถ้าเบิ่งมันว่า
แม่น
พุ่งจวด
เขาต้องโกนเจ้ามันว่า
แม่นเออ
ๆเออ
ข่อยเห็นแล้วของข่อย
ถูก
อืม
เห็นแล้ว
เพราะว่าอยู่เรือนนั่นปลูกถิ่มไว้เนาะ
เออปีหนึ่ง
ปีแรกนี่ไปแง่ไป
อืม
ปีหนึ่ง
แง่อยู่
พอได้ปีหนึ่งบัดนี้เอาแล้วบัดขึ้นเลยจะขึ้นยามใดข่อยก็บ่ฮู้คือกัน
อืม แม่น ยิ่งเฮาเบิ่งดูเฮาศึกษาดูก็แฮ่งยิ่งหงุดหงิดข่อยนี่แหละแฮ่งหลอยเบิ่งบัดนี้
อืม อืม <laughs>
บัดทุเรียนเนาะตอนแรกข่อยบ่ได้ฮู้ข่อยปลูกใหม่ มันช่วงใบอ่อนมันแตกอ่อนใบเหลี่ยมๆน่ะผู้บ่ฮู้สิว่าทุเรียนเหี่ยวข่อยว่าเบิ่งแล้วมันบ่แม่นคือมันเฮาหดน้ำไปมันเก็บความร้อนเก็บอันนี้
เออ
เออ
ความเย็นไว้บัดแล้วน่ะมันสิคายออก
มันสิทิ่มใบ
มันสิทิ่มใบมันคายอายน้ำออก
เออ
เออ
บัดมันเป็นสินอนสองพักเด้อ
เออ
มันสิช่วงเช้าแดดส่ำหนึ่งมันก็สิคือเหี่ยวล่ะคือเฮาหดน้ำข่อยสังเกตหึกูหดน้ำไปทุเรียนกูเหี่ยวว่ะ
อืม
เออ
บัดศึกษาไปเรื่อยๆมันบ่ใช่ถ้าแล้วบัดตกบ่ายๆมานี่มันก็เหี่ยวอีกยามเช้ามาบัดนี้ใบมันแก่ขึ้น
เออ
เออ
งามบัดนี้ห้วย
เออ
มันหูนอนคือกันตัวนี้ข่อยวาจั่งซี้
บักทุเรียนเด้อ
เออ
ข้อยก็สังเกตคือกันกับเจ้า อันยามมื้อแลงนี่ใบสิเหี่ยว
เออ
ผู้เฒ่าเพิ่นสิเอิ้นว่ามันนอน
เออ
แม่น
ที่แรกข่อยก็ย้านบักใหญ่เนาะว่าตายแท้ข่อยว่าจั่งซี้
ข้อยเออ ตามที่ข้อยอันกันสังเกตของข้อยคือกัน
ข่อยเด่นว่า ใส่ปุ๋ยหลายที่นั่นไปเฮ็ดวุ่นวายนำมันมันตายละบาดนี้
เออเออ
บ่ได้วุ่นวายข่อยว่าจั่งซี้ข่อยสังเกตเบิ่งข่อยว่า
เออ
เออ
<laughs> เออ
ข้อยก็สังเกตของข้อยคือกันที่แรกข้อยก็ว่ามันเหี่ยวคือกันยามมื้อแลงไปเบิ่งเออข้อยว่า
อืม นี่ก็ข่อยสิบ่หันปกเฟืองหน้านี่หนึ่งคือไก่เคียสองคือมันดินชื้นข่อยบ่ทันเฮ็ดคือหน้าแล้งอดข่อยเบรกข่อยบ่ได้ดอกข่อยต้องเฮ็ด
เออ
ต้องเฮ็ด
เออ
เออต้องเฮ็ด
อะดิ
แม่นยามนี้จังอันนั้นกัน
อืม ดินมันชื้นยามนี้ข่อยบ่อยากเฮ็ด
เออ แม่น
แต่ว่าสวนของแม่เด่นนี่ข้อยสิมาติดตามเรื่อยๆเลย
เออข่อยว่าต้องใหญ่ของข่อย
เพราะว่าเป็นหยังยังติดตาม เพราะว่า เรามีเทคนิคที่แบบบ่คือหมู่อีหลี
<laughs>
เออ
เออ
แม่น
3 เดือนเด้อค่อยมาเทื่อหนึ่งข่อยให้เธอจะมาดูว่า 3 เดือน
เออ เออ 3 เดือนเดี๋ยว 3เดือนสิมาเบิ่ง
เออ
เทคนิคเราบ่คือหมู่
อืม
แม่น
แล้วก็ การเฮ็ดการหยังเรานี่สิ
โซโซเลย
เออ
โซแล้วก็น่าสนแฮง
นั่นเด้อ เจ้าขี่ไปเบิ่ง
เออ